สารสกัดเมล็ดองุ่นมีสาร OPC ซึ่งมีคุณสมบัติยับยั้งและต้านเซลล์มะเร็งที่เกิดขึ้นแล้ว หรือกำลังจะเกิดขึ้น และยังช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันได้ ขณะเดียวกันก็มีใยอาหารที่ลดความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง ส่วนกรดอีลาจิกในเมล็ดองุ่นก็ช่วยจับและทำลายสารพิษของการก่อมะเร็งได้ ปัจจุบันวงการแพทย์ทางเลือกได้นำสารสกัดเมล็ดองุ่นมาใช้ลดผลข้างเคียงของการให้เคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็ง รวมทั้งมีผลวิจัยมากมายจากทั่วโลก ในฤทธิ์ของการยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งต่อมน้ำเหลือง มะเร็งไขกระดูก เนื้องอกไขกระดูก มะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ มะเร็งตับอ่อน มะเร็งต่อมไทรอยด์ มะเร็งผิวหนังแบบปาน ฝ้าดำ มะเร็งรังไข่ มะเร็งสมองบางชนิด และการชักนำให้เซลล์มะเร็งมีการฆ่าตัวตายเอง ทำให้เซลล์มะเร็งหลายชนิดฝ่อไปในที่สุด เช่น เซลล์มะเร็งท่อน้ำดี สารสกัดมะเขือเทศมีสารสกัดไลโคปีน เป็นหนึ่งในสามของสารแคโรทีนจากธรรมชาติ มีรายงานการวิจัยมากมายที่อ้างถึงผลของการรับประทานมะเขือเทศ หรือสารสกัดจากมะเขือเทศในผู้ป่วยมะเร็งบางชนิด แล้วทำให้อาการของผู้ป่วยดีขึ้น โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก ซึ่งใช้ทั้งในแง่ของการป้องกันการเกิด และใช้ร่วมกับการรักษาในแผนปัจจุบัน และดูเหมือนจะมีผลป้องกันมะเร็งของปาก กล่องเสียง หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้ ทางเดินอาหาร และปากมดลูก นอกจากนี้ยังมีผลในการบำรุงผิวพรรณ ลดริ้วรอย และชะลอความชราได้ สารส